สุขภาพดีกับ เคยูเนิรส ตอน ความดันโลหิตสูงเกิดจากอะไร รักษาให้หายได้ไหม ความดันโลหิตสูงส่วนใหญ่กว่า 90% ยังไม่ทราบสาเหตุที่จริงนะคะ ส่วนหนึ่งเป็นจากพันธุกรรม ส่วนหนึ่งจากอาหารและสิ่งแวดล้อมค่ะ พวกนี้ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่ควบคุมได้โดยการทานยาเป็นประจำ มีคนไข้จำนวนน้อยนะคะ ราว 5% ที่มีความดันโลหิตสูงเนื่องจากโรคอื่น เช่น เนื้องอกของต่อมหมวกไต ซึ่งถ้าผ่าตัดออกความดันโลหิตก็จะกลับเป็นปกติและหายขาดได้ค่ะ จะเห็นว่าโรคความดันโลหิตส่วนใหญ่เป็นโรคประจำตัวไม่หายขาด จึงต้องรักษาอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันโรคแทรกซ้อนนะคะ สำหรับบุคคลกลุ่มเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูงนั้น ก็ประกอบไปด้วย 1. พันธุกรรมครอบครัวค่ะ มีประวัติครอบครัวเป็นโรคความดันโลหิตสูง ถ้าปู่ คุณพ่อ คุณแม่ เป็นความดันโลหิตสูง โอกาสที่บุตรจะมีความดันโลหิตสูงนั้นมีมากนะคะ 2. อายุที่เพิ่มมากขึ้น เริ่มพบมากในช่วงอายุ 35-50 ปี วัยก่อนหมดประจำเดือนค่ะ ผู้ชายจะเป็นความดันโลหิตสูงมากกว่าผู้หญิง และเมื่อถึงวัยหมดประจำเดือนนะคะ ผู้หญิงจะเป็นความดันโลหิตมากกว่าผู้ชายค่ะ ต่อไปคือเชื้อชาติค่ะ พบความดันโลหิตสูงในกลุ่มคนผิวดำมากกว่าคนผิวขาว และผู้ที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์นะคะ ก็เป็นกลุ่มเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูงเช่นกันนะคะ ความดันน้ำหนักเกินเกณฑ์ คนอ้วน พบความดันโลหิตสูงมากกว่าคนผอม โดยเฉพาะคนที่มีค่าดัชนีมวลกาย หรือ BMI มากกว่า 30 ต่อไปคือคนที่ชอบรับประทานอาหารรสเค็ม มีแนวโน้มที่จะมีความดันโลหิตสูงค่ะ ออกกำลังกายไม่เพียงพอ มีพฤติกรรมนั่งนั่งนอนนอนมากเกินไปนะคะ โรคประจำตัวอย่างเช่นโรคเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง และสุดท้าย ผู้ที่มีความเครียด ความกังวล พฤติกรรมสูบบุหรี่นะคะ เหล่านี้ล้วนเป็นกลุ่มเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูงทั้งสิ้นค่ะ พบกับสุขภาพดีกับ เคยูเนิรส ได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ